สวัสดีครับพี่น้องปองการครับ มาพบกับพ่อกันอีกแล้วมาดูตำหนิเหรียญ รุ่นแรก ของหลวงปู่คำพันธ์ครับ ปีหนึ่งเก้าครับ ที่เป็นโลหะที่เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะที่มีการปลุกเสกครับ เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่าน แล้วมีถามว่ามีตำหนิดูมาดูตำหนิครับว่าเหรียญเก๊แท้ดูยังไงนะครับ ดูสีผิวก็แตกต่างกันแล้วนะครับ ที่จริงเหรียญนี่เหรียญแจกนะ เป็นเหรียญแจกของ วัดธาตุพนมกับวัดธาตุมหาชัยให้ดูอ่ะให้เรียนดูเหรียญนี้ก่อน นี่คือเป็นเหรียญ เหรียญพระธาตุพนมเหรียญเขาเรียกในภาษาบ้านๆเขาเรียกเหรียญสองพระธาตุนะครับ ดูตัวอย่าง วันนี้ผมจะมาชี้ ตำหนิ เก๊แท้ มาดูแบบไหนนะครับ มันมีหลายเกรดนะ เอ บี ซี เลยนะ ทั้งที่เหรียญก็ แต่ก่อนเหรียญขึ้นเหรียญถ้าบล็อกสายฟ้าต้องแต่ก่อนต้องมีตั้งสองพันกว่าบาทนะถึงจะเช่าได้เล่นหากันประมาณ สองพัน ถ้าสายฟ้านะ สองพัน กว่าบาท พอมีเหรียญเก๊ขึ้นมาปุ๊บ เขาก็เริ่มเล่นยาก มีเก๊เกรด A เกรด B เกรด C นะครับ ดูตรงไหนคราวนี้ ดูตรงไหนว่าอันไหนเก๊อันไหนแท้นะครับ อย่างนี้บล็อกสวยบล็อกสวยดูดูเนื้อนะครับดูดูดูความแตกต่างนะจะบางทีเจอไกลเงินไกลทองเขาจะทำมานะครับต้องดูดีๆผิวเหรียญก็แตกต่างกันแล้วนะครับ ให้ดูนะครับหนึ่งในนี้มีมีเหรียญหนึ่งห้าเหรียญเนี่ย ผมจะแกะซีนออกแล้วมันอันนี้มันออกนะให้ดู นี่ครับ เอานะคนให้ดูนะ อันนี้บล็อกสายฟ้า โฆษณาอีกก่อน ดูนะบล็อกสายฟ้า เหรียญเขาจะมีความคมบูตตรงไหนบล็อกสายฟ้าสายสิญจน์หรือบล็อกสายฟ้าดูตรงนี้ เห็นไหมครับ นี่ตรงนี้มันจะชัดเจนมาก แต่ว่าตำหนิแล้วแต่คนจะชี้นะตำหนิแล้วคนจะชี้ ปกติผมไม่อยากไม่อยากไม่อยากอันนี้เป็นเป็น นี่แล้วแต่คนนะเห็นไหมสเกลเห็นไหม เหรียญรูปแบบเห็นไหมเป็นเส้นออกมาเห็นไหมตรงยอดพระธาตุ คืออ่านิยมกับไม่นิยมเนี่ยคือแบบว่า บล็อกสายฟ้ามันเป็นบล็อกเดียวกับมีสองเนื้อนะมีเนื้อเงินกับเนื้อทองแดงครับ บล็อกสายฟ้านี่เป็นเอ่อบล็อกหรือบล็อกสายสิญจน์เนี่ย เป็นเป็นบล็อกเดียวกับบล็อกเนื้อเงินแต่คำนี้เพราะว่ามันมีน้อยหายาก จะได้รับความนิยมครับพุทธคุณดีมากไม่ว่าจะเป็นบล็อกไหนประสบการณ์ดีทั้งนั้นครับเพราะเป็นเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่คำพันธ์โคสับอยู่ดีไม่ดีไม่รู้หรอกครับแต่ว่ามีสองพระธาตุคุ้มครอง ลองคิดดูนะครับ นี่ แต่ก่อนต้องมีสองพันนะถึงจะเช่าได้ ไม่ต่ำกว่านี้ ปัจจุบันผมก็ไม่แน่ใจนะผมเขาผมก็ไม่ได้เช่ามานานแล้ว อันนี้ผมจะมาชี้ตำหนิต่างๆครับ ว่าเหรียญทำรูปแบบมันเกรด A เกรด B เกรด C ยังไง ให้ดูนะ ทำไมถึงทำไมถึงมีเพราะเหรียญมีค่านิยมเขาจะมีทำเลียนแบบมาอยู่แล้ว เห็นไหม อันนี้เหรียญแท้บล็อกสายฟ้าจะมีบล็อกนิยมกับบล็อกว่านิยม อันนี้ให้ดูบล็อกนิยมก่อน นะครับ นี่อันนี้อันนี้อันนี้บล็อกธรรมดา เป็นบล็อกธรรมดาผมจะไม่แกะซีลนะ ธรรมดาดูเหรียญเขา ดูตรงขอบนี่ครับ มันจะมีฟันเฟืองตรงนี้ เห็นไหมดูตรงนี้ มันจะปิ้นครับเห็นไหม เอาดูนี่ดีกว่า ตรงนี้จะดูง่ายไหมอันนี้ไม่สวยเท่าไหร่รู้สึกหน่อย เห็นไหมมีทั้งหมดครับมีทั้งหมดมีเหมือนกันหมดไหม ตัวบนตัวเต่าเลยเลขขีดนี้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องมีตรงหัวนี่ต้องมีตรงเสี้ยนเสี้ยนตรงนี้ต้องมี สเกลมันเป็นธรรมชาติแล้วเลียนแบบทำไม่ได้ เลียนแบบจบเลยเลียนแบบ พวกนี้ แต่ต้องมีในหัวใช่ไหมในข้างบนจิ๊ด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 นี่ ฟีดฟาดฟีดฟาดเนี่ยเส้นเห็นไหมครับ ต้องมี ที่ผมเอามาทำนี่คือเห็นเห็นเยอะนะผมเห็นไปเดินสนามใหญ่ๆก็เห็นเยอะ เยอะจริงเยอะจริง เยอะจริงมันเหรียญหลวงปู่จันทร์นะเนาะเขาเนาะรุ่นนั้นรุ่นนี้ อ่า อันนี้พอมาดู ผมก็ยังไม่ให้ดูเท่าไหร่ให้เหรียญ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 ทำมาเหรียญทำมา ถามว่าใกล้เคียงไหมให้ดูครับคนละเนื้อเลย สีคนละสี ดูครับ เขาจะลงดำกบเกลื่อน ดูดิผิวเผินนะให้ดูนะ เป็นความรู้นะครับเผื่อท่านมีในมือเอามาเทียบดูได้เลยนะ เทียบดูได้เลย ท่านจะได้เออไม่ไม่ไม่หลงทางไม่อะไร ผมจะบอกให้ดูดูนะ เขาจะทำมาเหมือนบล็อกเหมือนบล็อกอันนี้แหละ เห็นไหม ของเต็มเขาจะมีครบนะตรงเนี้ย อันนี้เขาจะไม่มีไหม มันถอดมันมันจะไม่คมมันจะไม่มี เห็นไหมอันนี้มีมี ซูมไปใกล้ เห็นไหมอันนี้จะมีติ่งข้างบนเนี่ย ตรงเนี้ย แล้วก็อันนี้จะคมเห็นไหมเป็นคมคมถ้าถอดมามันจะไม่มี เห็นไหม ติ่งก็มีน้อยเห็นไหมมันไม่คมอ่ะเห็นไหม มันมีน้อยมันไม่คมมันคมเป็ดปี๊ดเลย ดูเห็นไหม ดูตรงนี้กับเนื้อเนื้อปูดขึ้นมาของเขาจะไม่มีนะเห็นไหม แต่แต่ แต่ผมดูรุ่นนี้ผมจะดูชอบดูด้านหลัง คือด้านหลังนี่คือจบเลยผมดูด้านหลังจบ แต่โดยรวมก็เหมือนนะเหมือนมากเลยเนาะดูดิ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับ อือหือดูดูอันนี้เหงื่อผมนะ <laughs> เหงื่อมือครับห้องแอร์มันเย็น เย็นจัดเลย ดูครับ เหมือนไหมอ่ะดูดูอ่ะดูเหมือนไหม ดูก่อน ให้ดู ว่ามีอะไรแตกต่างให้ดูดูดีอ่ะดูดีอ่ะ ดูดี ห่วง อ่าดูหูดูห่วงตัวนี้ ตอนนี้เขาจะยิงหลุมลงไปตรงนี้ ส่องดู ส่องดูเหรียญแท้ เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวผมเช็ดกล้องก่อนนะกล้องผมมัวๆนะ ต้องเปลี่ยนกล้องวันนี้เอาหยิบกล้องอันนี้มาดันกล้องอยู่บนบ้านอยู่ห้องพระกล้องอีกนึงอ่ะ มันอยู่ในนี้ แน่เดี๋ยวนะผมวางก่อนนะ <laughs> ใจเย็นนะครับจะได้เห็นได้เห็นได้เห็นเลยแต่ถ้าคนเคยเช่าบ่อยๆเขาจะเห็นแต่ผมไม่ได้เช่ามาโอ้หลายปีเลยนะ เหรียญพระธาตุเนี่ยไม่ได้เช่ามาหลายปีคือ เห็นแล้วก็เช่ามาทำคอนเทนต์ คนค่าคนเป็นก็โอ้ยมาหามันโดนนั่นแหละ แต่ก่อนผมมีเป็นสิบนะเหรียญรุ่นเนี้ย ผมบอกไว้ก่อน ผมแต่ปัจจุบันมี หกเจ็ดเหรียญมั้ง แต่ว่าเคยเราเคยเราเคยจำเราเคยจำเราเคยส่องเราเคย ทุกคนต้องโดนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าไม่อยากให้คนอื่นโดนผมที่เช่ามาเนี่ยไม่เช่ามาคือมาเปรียบเทียบทำคอนเทนต์เลยนะมาทำ อี พี ที่สามสิบห้าเลยนะ สามสี่ไปเรียชีตหลวงปู่จันทร์ไปแล้ว ใน อี พี ที่สามสิบห้าดูดู นี่เขาจะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้แท้นะ นี่นี่เขาจะมี เป็นเป็นสันเป็นสันตรงนี้นะตรงข้างๆนี่ เห็นไหมเนื้อเนื้อเขาจะเป็นลักษณะนี้ เป็นสันผมชอบดูข้างหลังไงผมบอกเหรียญตรงนี้ผมชอบดูข้างหลังผมไม่อยากดูข้างหน้า ใช่ไหมตรงตรงนี้มันเป็นเป็นอย่างเงี้ยอ่านี่นี่ อ่านี่นี่เป็นอย่างงี้เป็นปึ๊ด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 นี่นี่นี่ นี่ครับมันจะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหม มันจะซ้อนซ้อนอ่ะ มาดูเหรียญเขาเหรียญรุ่นนี้ผมยังไม่เคยเห็นรมดำนะเขาจะกำลังอะไรเงินอะไรนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมมันตื้นไหมดูตื้นไหม อ่าดู นี่ครับ ชี้ตำหนิ ใช่ไหมมันทื่อๆเห็นไหมดูเราทื่อๆทื่อไหม เขาจะทำกบเกลื่อนนะ เห็นไหมตรงนี้ไม่มีเห็นไหมไม่มีให้มีก็จบครับอันนี้ไม่มีไม่มีจบ ไม่มีจบเลยเดี๋ยวเราดูดูความมันไม่ลึกเห็นไหม A B C ไปเดินสนามสนามไม่ใหญ่ก็เจอเยอะนะ เยอะเยอะอยู่เหรียญสองพระธาตุเหรียญ มีคุ้มครองถึงพระธาตุพนมและพระธาตุมหาชัยคนเกิดวันอาทิตย์กับเกิดวันพุธนะครับ นี่คือเหรียญ เหรียญทำมา เหรียญเลียนแบบนะครับ เกรด A B C มันมีเขาบอกว่ามีดีกว่านี้ก็มีอันนี้ถือว่าโอเคที่ผมเห็นเท่าเท่าที่ผมเจอนะ เอาเท่าที่ผมเจอ ไอ้ผมไม่เจอผมก็ไม่แน่ใจ อาจจะไม่เจอก็ได้ ดูขอบการตัดการอะไรดูนะ ดูเทียบกันก็ได้เทียบกันดู ผมจะเทียบกันดูเลย ให้ดู อ่ามันไม่ใช่คือไม่ใช่มันถือว่าแค่แค่ใกล้เคียงเฉยๆดูครับ เห็นไหม คนละเรื่องเลยนะ ดูครับ ก็ดูดีๆนะครับ อาจจะท่านมีดูดูไว้ท่านมีในมือนะดูไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าเก็บเพราะศรัทธาศรัทธา ศรัทธาแต่ว่าศรัทธาแต่ว่าศรัทธาแต่ บอกว่าศรัทธาแต่แต่เงินหมดนะครับ <laughs> ไม่ได้นะครับดูดีๆนะดูดีๆ ท่านได้ใช้พุทธคุณครับ คุณจะได้ใช้พุทธคุณแน่นอนนะครับ ตรงข้างนี้ เห็นไหม อ๋ออันนี้จะเห็นได้ชัดเลยเห็นไหม อันไหนควรจะชี้โอ้ย มาจิ้มฟันผมลงร่องแล้ว <laughs> มาจิ้มฟันผมลงร่อง เออขึ้นมา เนี่ย นี่นะครับ มันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> ผมว่าจะชี้ตำหนิซะหน่อย ทำอย่างผมชี้ตำหนิบ่ <laughs> ดูนะครับดูนะครับเห็นไหม อันนี้ แท้อันนี้ไม่ เลียนแบบ ดูครับฟันมัน ดูห่วงก็เห็นไหมอันนี้เขาจะลึก ร่องอันนี้เขาจะลึก อันนี้เขาจะตื้นเห็นไหม ทุกคนก็จะได้เรียนสวยอะเนาะ แต่มันผมยังไม่เคยเห็นลมดำไหม <laughs> ไม่เห็นแต่เนื้อเนี้ยเนื้อสีน้ำตาลเนี่ย ยังไม่เคยเห็นลมดำแล้วเห็นกระไหลเงินกระไหลทองผมก็เห็นเยอะนะแต่ว่าผม พอเขาเปิดก็เปิดราคาเต็มนะเปิดราคาเต็มคือว่า เขาก็เปิดราคาที่เขาเล่นทั่วไปอะนะ แต่ก่อนก็ยังไม่เห็นสี่ห้าร้อยนะแต่ก่อน ปัจจุบันไม่รู้นะดูครับ จำไว้จำจำด้านหลังไว้ ถามว่าเขามีมีแทบทุกอย่างนะเพราะเขาเอาเหรียญเหรียญจริงไปถอดมา เขาเอาเหรียญจริงไปถอดมานี่นี่ดูมีทุกอย่างมือคล้ายนะแต่ไม่ ตรงสือก็ไม่เป็นแท่งแต่อะไรใช่ไหม ดูดูดูตรงนี้ ดูอ่าคำว่าหนึ่งเก้านะใช่ไหม หนึ่ง สองห้าหนึ่งเก้า ดูนะครับเป็นเก้ามันไม่มีไม่ผิวอ่ะ เขาไม่ผิวก็จบนะครับ ดูดูของของเขา ของที่จริงๆนะ คมคม เห็นไหม เก้ามันหนึ่งก็มันก็หนึ่งมันม้วนหางม้วนเลยนะ ดูครับ เห็นไหมหยึกหยึก ชนปอปลาเลย ออ่างออ่างแตกนะออ่างมีขีดนะดูดิออ่างมีขีดข้างบนนะ ดูของเขา ดูของเขาเขาก็พยายามทำมา ดูนะว่ามีขีดเหมือนกันเดี๋ยว เห็นไหมมันไม่มันไม่มันไม่คมเห็นไหมออ่างมีขีดเหมือนกันเห็นไหมไม่คมมันดำๆเขาพยายามลงดำไว้ดูเลขนี่เห็นไหมชนปอปลาไม่ไม่เท่าไหร่เห็นไหมมันเป็นเป็นแท่งตรงสือมันเป็นแท่ง เขาลงดำพยายามไว้ คนที่ดูก็ดูไว้ครับ เผื่อมีไว้แล้วก็มันไม่ใช่นะครับ อันไหนใช่แล้วก็บอกใช่อันไหนไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่นี่เห็นไหม เราก็พยายามนะครับพยายาม พยายามเท่าเท่าที่ผมเห็นนะถ้าผมเดินสนามมันก็เห็นเห็นเห็นเยอะนะหลายปีแล้วผมเห็นหลายปีแล้ว เกือบสิบปีแล้วเราเห็นในลายแล้ว เออใช่ใช่เกือบเกือบสิบปีแล้วที่เห็นเห็นนะ จะเป็นกระไหลทอง กระไหลเงินแล้วก็ลงดำแบบเนี้ย ที่จริงเหรียญเดิมเขาก็เป็นเหรียญเงินก็เหรียญเงินเลยเขาจะเป็นทองแดงแบบเนี้ย ดูดูข้างดูข้างดูข้างเขาดูข้างเขา ดูข้าง เห็นไหม มันจะมีรอยอย่างนี้เห็นไหม แท้ๆ แต่รอย เขาจะมันเขาวิ่งเข้าหาองค์พระธาตุนะ ถือว่าเป็นเหรียญอาร์มผมว่าเหรียญอาร์มสวย ในจังหวัดนครพนมผมว่าเหรียญอาร์มเหรียญนี้สวยสวยมาก เป็นหนึ่งก็เพราะว่าเหรียญ อ่าหลวงปู่ท่านเสกเหรียญแรกของท่านนะ ถ้าเป็นเป็นหน้าท่านก็ปีสองพันร้อยยี่สิบหกนะครับ หน้าหลวงปู่ เป็นรถหยดน้ำเหรียญท่าน เห็นไหมดูไว้ครับดูไว้ จะเป็นลักษณะนี้นะครับสเกลสเกลรอบเหรียญเลย โหเหรียญนะครับเป็นลึกลึกไปมันลึกนะ เห็นไหม ที่เขายังทำไม่ได้นะ เนื้อเนื้อผิวส่วนมากเขาจะทำกบเกลื่อนนะกบเกลื่อนให้ให้ดูดี กบเกลื่อนให้ดูดี ถ้าดูไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ครับ ดูไว้ เห็นไหม เป็นเส้นเสี้ยนอยู่ในยอดพระธาตุเห็นไหม วิ่งฟูดฟาดฟูดฟาดลงไป เขาอันนี้ไม่มีติดแน่นอนเพราะเขาต้องการลมลมไว้ จะมาให้ดู นี่เขาต้องการลมดูนะดูนะดูของเขานะ ไม่มีเห็นไหม เออเห็นไหม สีผิวก็ไม่ใช่แล้ว ถ้าเป็นกระไหลทองหรือกระไหลยกเว้นเข้าไปทำมา ยกเว้นเข้าไปทำมาแต่เหรียญไม่ไม่ใช่นะครับ ถึงเข้าไปทำมามันเหรียญไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่อ่ะ ก็สันนิษฐานไว้ก่อนถ้าเป็นกระไหลเงิน กระไหลทองหรือลงดำก็ถอยถอยก่อนถอยก่อน ดูเขาทำ ถามว่าอันนี้ต่อเต่า อ่าตรงข้างบนต่อเต่าขีดข้างบนต่อเต่าอ่ะ เหมือนไหมเหมือนนะ ถ้าคนไม่เคยเห็นก็จบเหมือนกันนะ เห็นไหมคมไหม ดู จบเลยต่อเต่าหัวแตกคักหลาย คำว่าธาตุคำว่าสระอาตัวนี้ก็วิ่งมาหาต่อเต่าเลยนะเห็นไหม สระอาตรงนี้ตรงนี้ตรงเป็นเส้นข้างในข้างในสระอาแล้ววิ่งมาหาทอทงกันวิ่งเป็นเส้น มันเป็นการแกะของเขา ดูครับ ดูรายละเอียดเห็นไหมอันนี้ก็มีเส้นขึ้นมาวืดเห็นไหม อันนี้สายฟ้าเขาเรียกสายฟ้านี่นี่ตรงนี้ เขาก็พยายามทำนะครับผม เพราะว่าไม่เหมือนทำเงินนะ ทำเงินแบบว่ามามันยังผิดกฎหมายแต่ว่าทำพระพระเลียนแบบไม่ผิดกฎหมาย นะครับ ทำเลียนแบบไม่ผิดกฎหมายดูนะ เห็นไหม ไม่มีมิตินะไม่มีมิติไม่มีเหลี่ยมไม่มีมิติดูทื่อๆเห็นไหม ดูครับไม่มีอะไรเห็นไหม ดูไว้ครับ มันทื่อๆก็ดูดูแต่โลหะเขาไม่เหนือกันเท่าไหร่หรอก เนี่ยไม่มีไม่มีเขาเออก็พยายามเหมือนเหมือนสายฟ้าเลยไหมแต่มันไม่ใช่เห็นไหม เขาก็พยายามทำดูเหลี่ยมดูเหลี่ยมดูไปองค์พระธาตุมันไม่เป็น ไม่เป็นเหลี่ยมเป็นมุมเลยเป็นทื่อๆคือเหลี่ยมถอดนะครับ แต่ก่อนมีเป็นสิบเหรียญเนาะอย่างว่าเนาะแบ่งเพื่อนไปบางทีผมก็แจกญาติพี่น้องนะถ้าไปกลับบ้านไปก็ แจกญาติพี่น้องเป็น ผมจบจากนี่นะครับสำนักเรียนผม ผมเรียนอยู่นี่แหละ จะหาว่าเป็นลูก ลูกพระธาตุหลานพระธรรม ครับก็อยากอยากเป็น เป็นศิษย์นะครับศิษย์วัดพระธาตุพนม ก็อยากอยากให้มีแปดเหลี่ยมผมก็ไม่ได้ลงมาแปดเหลี่ยม ปีหนึ่งแปดนะ นี่ เห็นไหมมีสเกลไหมเขามีมิตินะดูดิอ่าดูดูเอาดู ดูเหรียญถอดเหรียญไม่ถอดใช่ไหม เขาเป็นแท่งเลยดูดู หลวงปู่ของมันเสกประสบการณ์เยอะครับ อ่าอันนี้ประสบการณ์แค่บ้านเรานะ ผมจะพูดให้ฟังว่าคนไปทำสมัยแต่ก่อนไปทำงานสิงคโปร์นะ คนนครพนมเขาห้อยห้อยเหรียญเดียวนะห้อยแบบเหรียญซึกๆอ่ะ แล้วเขาตกจากนั่งร้านอ่ะลงมาเขาจนตกใจเขาว่ายังไงก็เดสโมเล่แน่นอนที่ไหนได้ ลุกมานั่งเฉยไม่เป็นไรเลย ตกจากนั่งร้านสูงๆแล้วก็เหรียญพระธาตุนี่แหละแล้วก็เพื่อนอันนี้เพื่อนผมเลยขับรถไปชนที่อุดรรถตู้อ่ะ พังยับเลยรถตู้ใครเห็นก็บอกว่าโอ้ยไม่รอด ก็ยังยังมีชีวิตอยู่ถึงทุกวันนี้ คือเหรียญพระธาตุนี่คืออันนี้คือหลักความเชื่อผมไม่ได้ว่าจะบอกว่าเออ บอกว่าจะให้อ่าอะไรอะไรไม่ได้ว่าให้ท่านมามาเช่าหาแต่ว่าอยากเล่นให้ให้ท่านเล่นถูกทางอ่ะคือว่าไม่ได้อยากว่าเออให้พระดันให้ราคาขึ้นหรือไม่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 ครับคืออยู่อยู่ที่ความมัน พระลานี่อยู่ที่ความคนศรัทธาและแต่ความพอใจของแต่ละบุคคลนะครับคนจะเช่าคนจะเช่าหาเขา เขาเขาเช่ามาเท่านี้เขาเขาแบ่งไปเท่านี้ขอกำไรเท่านี้เขาจะบอกบอกเลยคนในวงการเขามีกำไรเท่านี้เท่านี้คือว่าไม่ได้การเบอร์วางอลังการ คือเอาไปใช้พุทธคุณหรือเอาไปออกต่อได้คือแบ่งกันแบ่งทางแบ่งมุมกันเขาจะบอกประมาณนั้น แต่ว่าถ้าถ้าเหรียญเหรียญเหรียญ เหรียญทำทำมาก็ ก็ดูเอาดูเอาครับ เขาจะแตกต่างอยู่ ส่วนมากผมจะบอกว่ากระไหลเงินกระไหลทองแล้วก็ลงดำอ่ะไม่ใช่ครับ เดี๋ยวให้คนหลงทางครับบางคนเขาจะปล่อยหลัก หลักร้อยก็อย่าอย่าอย่านะครับ เสียดายครับเอาไปซื้อฮอนอมจะดีกว่า นี่ดูเห็นไหมมันแตกต่างกันดูข้างหน้ากันดูได้ตรงนี้ ของจริงเขาจะไม่มีนะให้ดู เห็นไหม ของจริงไม่มีมีชัดไม่ชัดอันนี้มันติดเลี่ยมนะฮะอันนี้ของอาจารย์อูนะช่างมากอาจารย์ แก <laughs> ไปสอนอยู่นะว่า อำเภอนาว่าสุมานาว่าครับ ครูบาอาจารย์เป็นครูบาอาจารย์แล้ว อีกหนึ่งผมเลี่ยมเงินไว้อีกหนึ่งผมเลี่ยมเงินไว้อยู่ เมื่อลงมา บางทีผมก็เก็บกะเก็บลืมนะบางสิ่งบางอย่างมันเก็บลืมแบบนี้ ดูไว้ครับเห็นพอพอจะพอจะมีพอจะมีแนวทางไหมพอจะมีแนวทางว่าเออเออแบบนี้ ไม่ใช่นะดูเหรียญนะครับแบบนี้ใช่นะแบบนี้ไม่ใช่นะอันนี้เป็นเหรียญนวะ ลีลาพระธาตุพนมเป็นนวะนะครับนวะจะมีทองแดงนวะ ในลีลาพระธาตุพนม นั่นนวะก็จะเป็นแบบนี้ประมาณนี้ นี่ครับ พระธาตุรุ่งโรจน์ ธาตุพนมครับอันนี้ก็อย่างหนึ่ง นะครับ ประสบการณ์มีดีนะครับดี รุ่งโรจน์ เหมือนพระธาตุพนมองค์องค์ องค์ใหม่องค์ใหม่ เพราะองค์เก่าเขาจะเตี้ยๆเหมือนพระครูศรีวิโรจน์อ่ะจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เนี่ยดูลักษณะครับนี่เขายกตัวยกตัวอย่างเฉยๆ <laughs> ผมก็ยกตัวอย่าง เอาไปเรื่อยเปื่อยแล้วเนาะ <laughs> นี่ครับพอจะแนะนำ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 ว่าเออแบบนี้เห็นแบบนี้ ผมก็อยากให้ทุกคนได้ได้ได้ใช้พุทธคุณจริงๆจะเกิดประโยชน์จริงๆคลิปคลิปที่ทำให้เกิดประโยชน์นะให้ดูเออถ้ามีถ้าท่านมีแบบนี้แบบนี้เออมันไม่ใช่นะ เออถ้าถ้าถ้าท่านจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่แต่ท่านเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอยู่ที่ความพอใจความพึงพอใจของท่านครับเงินในกระเป๋าท่านผมไม่สามารถอันนั้นได้แต่ผมพอจะพอพอบอกได้ในคลิปนี้ผมก็จะพอจะบอกได้พอพอแนะนำได้ว่า เป็นแบบนี้นะ ทำไมถึงเขาไม่เช่าทำไมถึงเขาถึงเช่าเขาถึงเล่นไม่เล่นอย่างเงี้ย นี่นี่นี่ก็ได้มา <laughs> นี่ครับได้ได้มาใหม่ ดูซะหน่อยดูซะหน่อย พอพอพอเนาะ <laughs> โอ้เนาะ โชว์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  นี่นี่โชว์อีกโชว์อีก ไหนๆก็แถมไปหน่อยชอบโชว์จริงนะโชว์ไปทำเพื่ออะไร <laughs> เนี่ยดูไว้ครับความความเก่าความอะไรเขาจะเขาจะบ่งบอกอย่างเนาะดูนะ จำไว้นะครับจำไว้จำไว้เขามีสีนี้เท่านั้นนะสีนี้สีเดียวถ้าที่ผมเห็นนะ ถ้าเขาไปทำมาก็ว่าไป แต่ว่าถ้าถ้าเป็นมีในงานประกวดอ่ะ ถ้าไปทำ อ่ากระไหลเงินกระไหลทอง ยกเว้นเนื้อเงินนะจะมีเนื้อเงินกับเนื้อทองแดงกระไหลเงินกระไหลทองหรือลงดำแบบนี้ก็ถือสนิทเขาไม่รับนะ เขาไม่รับเขาไม่รับเพราะว่ามันมันผิดรูปแบบ <laughs> เป็นรูปแบบลักษณะเหรียญเขา ถ้าถ้าจะคนจะเดินสายประกวดนะก็มีแบบไหนก็แบบนั้นแหละครับ มีมีเขาเขามีการสร้างสมมติว่ามีสร้างเนื้อเงินก็เป็นเนื้อเงินเลยไม่ใช่เป็นกระไหลเลยถ้าเป็นทองแดงก็ทองแดงเลยจะไม่มีลงดำไม่มีอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ว่าทองแดงลงดำไม่ใช่นะครับ ไม่เคยไม่เคยเจอ ผมไม่เคยเจอ นี่ไม่ใช่นะนี่ ดูเอาดูเอา เริ่มเริ่มมีมาเริ่มมีมาแล้วแต่ผมเห็นนานแล้วล่ะ แต่ผมไม่มีโอกาสได้ทำได้ทำช่องนี้ไง นี่ครับไม่มีโอกาสเห็นไหม ทื่อๆดูตรงนี้ก็ได้ทื่อๆมันทื่อๆครับของเขาจะมีเหลี่ยมมีมุมอ่ะดูไว้ดูไว้ เป็นความรู้ครับ เป็นความรู้นี่เห็นไหม คมไหมล่ะดู เห็นไหม ต่างหน้า เห็นไหม โลหะเขาไม่หนีกันเท่าไหร่หรอกครับโลหะแต่ว่าเป็นเหรียญอาร์มที่สวยมาก ปีหนึ่งเก้าแต่เป็นเหรียญอาร์มแล้วประสบการณ์เยอะอันนี้ที่ที่ที่เป็นที่เป็นที่เราพอรับรู้นะไอ้ที่เราไม่ มันยังไม่รู้เลยอีกเยอะครับอีกเยอะ ถ้าใช้ใช้แบบว่าบางสิ่งบางอย่างก็ใช้เหรียญเดียวจบเลยไม่อยากได้เหรียญอื่นเลย นะครับถ้าคุณถ้าคุณมีความเชื่อนะถ้ามีความเชื่อแบบนี้ อย่าว่าแต่บ้านเราเลย ฝรั่งยังมาห้อยเลย <laughs> ฝรั่งยังมาห้อยครับทางฝั่งทางฝั่งนู้นฝั่งซ้ายเขาก็ห้อยบ้านพี่เมืองน้องเราเขาก็ห้อยเหมือนกัน เหรียญนะครับ เพราะเขาเขาเจออะไรมาหลายๆอย่างนะครับอันนี้เหรียญไม่ไม่ดีนะครับอย่าไปหาเช่านะถ้าเป็นกระไหลเงินกระไหลทองหรือลงดำแบบนี้เพราะมันไม่มี ดูสิเหรียญเขามันไม่ไม่มีแบบนั้นเลยดูสิครับ นี่ฮะดีๆ เห็นไหม ครับผม นี่แหละประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับหวังว่าคงมีเป็นประโยชน์นะครับเป็นประโยชน์ให้สำหรับคนที่อยากเช่าเหรียญพระธาตุพนม เอ่อเหรียญสองพระธาตุนะเหรียญปีหนึ่งเก้าเหรียญอาร์มปีหนึ่งเก้า จะเป็นประโยชน์ถ้าท่านท่านคลิกเข้ามาดูก็เออนี่เป็นประโยชน์นะครับ ถ้าไปท่านไปเห็นไปเห็นเหรียญที่ไหนก็ดูดูได้ว่ามันเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะอ่าครับขอบคุณทุกท่านนะครับ D.D maha ส่องวนไป Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ